ก็ เหตุผลหลักๆผมว่า คือคนสองคนเวลายิ่งแบบยิ่งโตอะครับมันยิ่งมีความเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วจริงๆแล้วเราก็แบบเหมือนผมก็ค้นพบว่าผมก็ชอบออกกำลังกายชอบปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คือต่างฝ่ายก็ต่างแบบมีความชอบที่แบบ ที่จริง ๆ แล้วพอคนสองคนมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันผมว่า มันไม่เข้ากันอ่ะเหมือนมันไปคนละทางกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคุยกันแล้วก็มีปัญหาเรื่องเวลาอะไรอย่างงี้ด้วยครับเราไม่ค่อยได้เจอกันแบบไม่เวลาแบบที่จะไปเจอเขาเขามาเจอเราอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยครับก็เลย
เสียดายเวลาที่คบหากันมาไหม
ไม่เสียดายนะจริงๆแล้วผมว่าเป็น4 ปีที่เป็นความทรงจำที่ดีแล้วเราก็คุยกันแบบเราแยกทางกันดีแบบจากกันด้วยดีแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่อะไรเงี้ยครับก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยให้กันอยู่อะไรเงี้ยครับ
ห่างกันมานานหรือยังคะ
ประมาณ2 เดือนแล้วครับแต่จริงๆที่ไม่ได้ออกมาพูดเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้อยากไปแบบว่าไปตอกย้ำอะไรอะไรเงี้ยแล้วเราก็ห่างกันด้วยดีอ่ะมันไม่ได้มีประเด็นคนอื่นอะไรเงี้ยครับหรือว่าไม่ได้มีประเด็นเรื่องอื่นมา
แปลว่าตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกันเลยใช่ไหม
ไม่ค่อยได้คุยครับจริงๆแล้วเพราะเรื่องงานด้วยเรื่องแล้วเขาเองก็ยุ่งด้วยเพราะเขาเพิ่งได้งานใหม่ทำงานมาสักพักหนึ่งก็เขาก็ชอบงานใหม่ของเขาอะไรเงี้ยเราเองก็แบบเราก็มีทางของเราอ่ะก็เลย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เหมือนมี plan วิวาห์กันด้วย
ครับก็จริงๆจริงๆก็ได้คุยกันแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ที่ตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าเราไม่อยากให้แบบไปถึงจุดนั้นแล้วต้องมาเลิกกันอะไรเงี้ยเหมือนหลายๆคู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเรา มันยังมีเวลาอยู่อะที่จะแบบว่า ไปเจอหรือไปพบกับคนที่แบบเหมาะกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ถามว่า4 ปีที่คบมาเสียดายเวลาไหมไม่เสียดายเลยเพราะว่าเป็นเขามาเติมเต็มหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยมีอะไรเงี้ยมาสอนหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบคนคนหนึ่งไม่น่าจะทำให้เรารู้สึกแบบนี้ได้
อย่างผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนี้ได้มาช่วยไกล่เกลี่ยอะไรบ้างไหมครับ
อะไรนะครับ
ผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายได้มาเป็นกาวใจอะไรบ้าง
โอ้ไม่ต้องถึงขนาดผู้ใหญ่หรอกครับจริงๆคุยกันเองก็โอเคแล้วเพราะว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรขนาดนั้นคือมันคุยกันโอเคตกลงกันด้วยดีอะไรเงี้ยจากกันด้วยดี
หลังเพื่อนๆนี่มีใครมาเป็นกาวใจให้บ้างไหมนะ
เป็นกาวใจไหมเหรอครับ ผมไม่ได้ขอให้ใครช่วยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราคุยกันเคลียร์แล้วเนี่ยเราตัดสินใจด้วยกันทั้งคู่แล้วก็
เออ
ก็โอเคอ่ะก็ไม่ต้องให้ใครมาช่วยสมานเพราะว่าเราตกลงกันแล้วไงคือมันไม่ได้เป็นเพราะว่าแบบต่างฝ่ายต่างแบบหรือว่าคนใดคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าปิดทางที่จะมา return กันแล้ว
ปิดทาง return
ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าณตอนนี้ ก็คงแบบต่างฝ่ายต่างไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างตอนนี้เรามีได้คุยกับคนอื่นไหมคะ
ยังครับยังไม่ได้คุยก็พักก่อนพักเราก็ทำงานเต็มที่แล้วก็ปั่นจักรยานอยากทำอะไรทำช่วงนี้คือแบบไปเที่ยวแบบ เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่แบบ เซ็นสื่อรักสื่อวิญญาณละครที่เราถ่ายมา7 ปีเนี่ยทุกอาทิตย์ก็จบพอดีแล้วเราก็เหมือนเราก็มีเวลาว่างที่เราจะอยากไปเที่ยวอยากไปไหนที่เราไม่เคยได้ไปอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปทำอะไรเงี้ยครับ
นะแต่ว่ามันขออนุญาตถามนิดมันมีข่าวลือเรื่องทำร้ายร่างกายอะไรกันด้วยอ่ะ
อย่า ไม่มีครับผมสาบานได้เลยไปถามเขาได้นะคือเราจริงๆผมกับน้อยหน่าเนี่ยคบกันมา4 ปีเนี่ยถ้ามันมีเรื่องนี้มันคงไม่อยู่ยื้อกันมาขนาดนี้หรอกครับจริงๆเขาเป็นคนน่ารักใจเย็นเราไม่เคยทำให้แบบเราไม่เคยแบบขึ้นเสียงทะเลาะกันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเราก็คุยกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้ทราบข่าวดีแล้วใช่ไหมคะว่าพอมีข่าวแบบว่าทำร้ายร่างกายได้คุย
เพิ่งได้ยินเนี่ย จริงก็ตกใจนะแต่ผมว่าคนก็คงเล่นประเด็นกันแหละว่ามันเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามสบายครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็เหตุผลก็คือแค่นี้คือเราก็แยกทางกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือไม่มีมือที่สามแน่นอน
ไม่มีครับไม่มีจริงๆฮะ
หลังจากนี้มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมคะเพราะว่าแบบเป็นคนแบบคบใครก็คบนานอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็นานที่สุดแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่คบมาเปลี่ยนไปไหมเหรอครับ มันก็ไม่ได้เข็ดกับความรักนะครับแต่ว่ามันแค่รู้สึกว่าหลังจากนี้เวลาที่เราจะแบบเริ่มคบใครจริงๆอ่ะผมว่ามันต้องศึกษากันนานกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าดูว่าชอบไม่ชอบอยู่ด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเรื่องของความชอบความคิดอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความคิดเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าบางทีเนี่ยแบบ ความคิดมันไม่เหมือนกันอยู่กันไม่ได้จริงๆนะแล้วบางทีผมก็เข้าใจว่าเราก็ไม่อยากเปลี่ยนความคิดเขาไม่อยากเปลี่ยนตัวเขาเขาก็ไม่อยากเปลี่ยนตัวเราถามว่าแบบได้พยายามกันไหมมันก็พยายามกันมาแล้วแต่ว่า ต่างฝ่ายก็ต่างแบบรักอีกฝ่ายหนึ่งมากแล้วก็ไม่อยากให้แบบจะต้องเปลี่ยนตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นผมว่ามัน
ค่ะ
พอเราเป็นตัวเองมากๆขึ้นอะไรเงี้ยครับพอมันถึงจุดหนึ่งอ่ะมันก็เป็นจุดที่แบบมันห่างกันเกินไปแล้วอ่ะที่จะแบบว่าที่จะเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
มุมมองความรักเราเปลี่ยนไปเลย
อะไรนะครับ
มุมมองความรักเราเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปในลักษณะไหนล่ะครับ มัน
หมายถึงว่ารอบคอบมากขึ้นในการจะคบหา
เปลี่ยนไป ใช่ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็คงดูนานกว่านี้แบบ ก็อีกสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
โสดสนิทเนาะตอนนี้
ตอนนี้ถ้า
โสดครับโสดครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดมีใครเดินเข้ามาเปิดใจไหมหรือปิดใจไว้ก่อน
ยังผมว่ายังอยากทำงานอยู่เพราะตอนนี้เรามีหลายสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วการมีความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ผมว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่แบบไปตีกรอบในสิ่งที่เราอยากทำได้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ผมมี plan ที่จะทำธุรกิจใหม่ๆเกี่ยวกับจักรยานอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ผมทำเสื้อจักรยานด้วยอะไรเงี้ยครับก็ขายมาได้ตั้งแต่ต้นปีขายดีแล้วก็เราจะทำทัวร์จักรยานอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตไปแล้วก็แบบก็ทำในสิ่งที่เรารักไปอะไรเงี้ยครับก็มีความสุขดี happy ดี
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
นัดเดี๋ยวพี่ขอประกอบจักรยานด้วยนะเกี่ยวกับจักรยาน